ก็พบกันในวันอังคารนะที่ 22 เดือนธันวาคม ขอพระคุณความรักของพระเจ้านั้นอยู่กับพวกเราทุกๆท่านนะครับ ในเช้าวันนี้และพระธรรมที่จะมาถึงพวกเราก็ปรากฏอยู่ใน2ทิโมธีบทที่ 3 ข้อที่ 14 ถึงข้อที่ 17 2ทิโมธีบทที่ 3 ข้อที่ 14 ถึง 17 นั้นได้พูดถึง เปาโลเขียนไปถึงทิโมธีซึ่งเป็นผู้รับใช้พระเจ้าและเน้น นะครับกำชับท่านเกี่ยวข้องกับเรื่องของ คุณค่าความสำคัญของพระคัมภีร์ เพราะฉะนั้นไม่เพียงแต่พูดถึงทิโมธีเท่านั้นแต่พูดถึงพวกเราทุกๆคนด้วย หัวข้อวันนี้ผมจะตั้งว่าฝ่ายท่านจงดำเนินต่อไป ฝ่ายท่านจงดำเนินต่อไปก็ปรากฏอยู่ในข้อที่ 14ทำไมพูดถึงว่าฝ่ายท่านก็คือหมายถึงพวกเราที่เชื่อ ให้เราดำเนินชีวิตต่อไปต่อไปในเรื่องอะไร ก็เปาโลจะพูดถึงในข้อที่ 14 เป็นต้นไป จนกระทั่งถึงข้อที่ 17 แต่ถ้าเรามองย้อนกลับไป จากข้อที่ 10ก่อนข้อ 14 เปาโลจะพูดถึงคนที่ไม่เชื่อที่เขาประพฤติตัวปฏิบัติตัวและมีชีวิตอย่างไร นะ นั้นแต่สำหรับพวกเรา นะครับที่เป็นคริสเตียนเราขับมีดำเนินชีวิตนะที่ตรงกันข้าม นั่นก็คือเราดำเนินชีวิต อย่างไรบ้างพระคัมภีร์ตอนนี้เน้นถึงเรื่องของพระคัมภีร์ คือพระวจนะของพระเจ้าผมตั้งมีหัวข้อทั้งหมด5หัวข้อด้วยกัน เราสังเกตดู พระคัมภีร์เนี่ยจะใช้คำว่าเรียนรู้เรียนรู้เรียนรู้ย้ำบ่อย หลายครั้งด้วยกัน5หัวข้อผมให้เขาคิดกับพวกเรา1เรียนรู้พระคัมภีร์เพื่อความเชื่อจะมั่นคง ปรากฏอยู่ในข้อที่14นะครับการที่เราเองจะมีความเชื่อเติบโตเข้มแข็งขึ้น เราต้อง เรียน รู้พระคัมภีร์ประการที่2ครับเรียนรู้จากผู้ใด นะครับอันนี้สำคัญมาก การที่เราจะเรียนพระคัมภีร์นั้นเราต้องเรียนรู้จากคนที่มีความรู้ เรียนรู้จากคนที่รับการสอนมาก่อน แล้วเรียนรู้จากคนที่มีความเชื่อที่ถูกต้อง มีหลายคนได้รับการสอนเรียนรู้ความเข้าใจคำสอนของพระคัมภีร์แบบผิดๆนะครับ แต่สำหรับติโมธีเขาได้เรียนรู้คำสอนปลูกฝัง นะจากคุณพ่อและคุณแม่และจากเปาโลซึ่งเป็นทำไมครับเป็นอาจารย์ นะเป็น spiritual mentor เขา ประการที่3ครับเรียนรู้ตั้งแต่เด็ก <coughs> เห็นไหมพระคัมภีร์บอกตั้งแต่เด็กมา การที่เราเรียนพระคัมภีร์นะครับเราต้องปลูกฝังพระคำของพระเจ้าตั้งแต่เด็กนี่พวกเราอาจจะยังเป็นในฐานะที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ผ่านช่วงเด็กไปแล้ว แต่เราอย่าลืมที่จะ มีโอกาสปลูกฝังลูกของเราสอนลูกของเราเรื่องพระเจ้าตั้งแต่ทำไมครับตั้งแต่เด็ก นะครับ เหมือนอย่างติโมธีที่เขารับการปลูกฝังจากยาย และแม่ของเขาซึ่งปรากฏอยู่ใน2ติโมธีบทที่1ข้อที่5ถ้าเรากลับไปอ่านดู ที่เป็นเหตุผลที่ทำให้ติโมธีจึงเป็นคนที่เป็นผู้รับใช้ที่มีความเชื่อที่ดี และมีทำไมครับชีวิตจิตวิญญาณที่เข้มแข็ง ประการที่4ครับเรียนรู้พระคัมภีร์อันศักดิ์สิทธิ์ คำว่าพระคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์นี้หมายถึงพระคัมภีร์บริสุทธิ์ นะครับ คำว่าบริสุทธิ์นั้นก็คือหมายถึงสิ่งที่ไม่เหมือนถูกแยกออกมาพระคำของพระเจ้าพระคัมภีร์นั้นไม่เหมือนอย่างคำสอน ไม่เหมือนอย่างคัมภีร์บทเรียนหรือตำราอื่นๆนะทางด้านที่เราเรียนมา เพราะว่าพระคัมภีร์นั้นสามารถเราที่นี้ถ้าเราสังเกตดูสอนเราถึงความรอด ไม่มีหนังสือเล่มไหนที่จะแนะนำบอกเราสอนเราให้เรารู้จักความรอดพ้นบาป พระคัมภีร์นั้นเป็น พระคัมภีร์นั้นรับการดลใจ หมายถึงเป็นพระดำรัสของพระเจ้าที่พระเจ้าเนี่ย ทำไมครับดลใจให้ผู้เขียนขึ้นมาถ้อยคำที่เขียนจึงเป็นพระดำรัสของพระเจ้า ต่อไปพระคัมภีร์เนี่ยเป็นทรงคุณประโยชน์มากมาย นะมีอะไรบ้างในที่นี้บอกว่าสอนเรา ตักเตือนเรา ปรับปรุงแก้ไขเรา และทำไมครับ อบรมพวกเราในทางธรรม ในหลายๆด้าน นะครับเพราะฉะนั้นผมคงไม่มีเวลาที่จะพูดในรายละเอียดแต่ได้เห็นถึงว่าพระคัมภีร์นี้มีคุณค่าอย่างมากมาย มหาศาลจริงๆสำหรับพวกเราทุกๆคนทางด้าน ศีลธรรมชีวิต ประการสุดท้ายนะเรียนรู้พระคัมภีร์เพื่อจุดประสงค์คือ ในข้อที่17เพื่อเราจะได้กระทำการดี หรือเพื่อเราจะได้เป็นคนที่ถูกเปลี่ยนแปลงใหม่เพื่อที่จะทำความดี พระคัมภีร์ใช้ตอนนี้นะครับข้อ17ว่าคนของพระเจ้าเราเป็นคนของพระเจ้า เราต้องมีลักษณะชีวิตที่เหมือนพระเจ้า นะครับ ฮะ เราต้องเหมือนพระเจ้าดำเนินชีวิตที่เหมือนพระเจ้ามีชีวิตที่เหมือนพระเจ้ามีได้อย่างไร พระเจ้าใช้เครื่องมืออันนี้ในการอบรม ในการสอนในการตักเตือนในการปรับปรุง ในชีวิตของพวกเรา พี่น้อง ให้เรามีเวลาทุกวัน กับพระคำของพระเจ้า นะครับ ให้เราใช้เวลาทุกวันอ่านพระคัมภีร์เพื่อผ่านตาผ่านใจ ผ่านหูของพวกเราเพื่อพวกเราเองจะได้เป็นคนที่เติบโตและมีความเชื่อในพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกคนนะครับ สวัสดีครับ